ดูด่วนเวียดนามห้าวหนักโม้แหลกบอกช้างศึกโดนแน่จะมาคว้าเหรียญทองซีเกมถึงไทย ด้านบุรีรัมย์ระวังเหงียนการละคร ปิดท้ายท่าเรือมีแผนสร้างรังเหย้าติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้เนี่ยโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามเนี่ย คือคู่รักคู่แค้นกัน และหลังจากที่เราไม่ได้แชมป์อาเซียน และเวียดนามเป็นแชมป์อาเซียนเนี่ยทำให้เวียดนามเนี่ย โม้ใหญ่ ไม่สนเลยนะ ที่จะไปพัฒนาสู้เอเชีย ตอนนี้เวียดนามเนี่ยพูดอยู่2อย่าง คือการเป็นแชมป์อาเซียน 6 สมัยติด และอีกหนึ่งอย่างคือการที่จะมาคว้าแชมป์ซีเกมที่เมืองไทยในช่วงปลายปีนี้นะครับ อย่างที่ทราบว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอเรื่องของซีเกมเนี่ยทีมชาติไทยก็ประกาศชัดเจนว่าจะไม่ใช้โควต้าอายุเกิน เพราะต้องการแบบพัฒนาเยาวชนให้โอกาสเด็กอายุ 21 22 ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะผมเห็นด้วยมากๆเลย เพราะทัวร์นาเมนต์ระดับเนี้ยชิงแชมป์อาเซียนซีเกมอ่ะ ไม่ต้องจะใช้แบบเต็มระบบชุดใหญ่อย่างเดียว มันต้องพัฒนาครับ เราเนี่ย ทำให้ฟุตบอลเราพัฒนา แต่เวียดนามเขาไม่สน เพราะถ้าใครไปดูซีเกมช่วงหลังๆเนี่ยพอปรับเรื่องของอายุเนี่ยแต่มันมีซีเกมที่เวียดนามอ่ะที่เอานักเตะอายุเกินมาเพิ่ม เพื่อที่เขาอยากจะเป็นแชมป์เพราะตอนนี้เนี่ยเวียดนามต้องการเป็นแชมป์อาเซียน เป็นแชมป์ซีเกมให้ได้เยอะที่สุดนะครับมันจึงเป็นที่มาที่สื่อเวียดนามเนี่ยเขาออกมาบอกว่าไทยกลัว เหงียนซุนเซินเลยไม่ให้ใช้โควต้าอายุเกิน แต่อันเนี้ยเลอะเทอะเพราะจริงๆแล้วเป้าหมายของเราคือการต้องพัฒนาเด็กอายุ 20 21 22 ครับฝากเวียดนาม ฟังสมัยนะ ไม่มีอะไรกลัวเวียดนามเลยพูดตามตรงผมไม่เคยกลัวเลยนะเวียดนามเนี่ยจริงๆผมว่า อยากไปเจออีกครั้งคือนู่นเลยทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพชิงแชมป์เอเชียอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละจัดการเนี่ยให้หยุดโม้ ล่าสุดเนี่ยพอเขาเล่นเรื่องของเหงียนซุนเซินไม่ได้ใช่ไหมเพราะ เรา ต้องการพัฒนาเยาวชน บังดาเนี่ยสื่อเวียดนามประกาศชัดเจน เมื่อไม่มีเหงียนซุนเซินไม่เป็นไร เพราะ เวียดนาม เขากลับตลปัดเลยนะบอกว่า ถึงแม้จะใช้โควต้าอายุเกินไม่ได้ แต่เวียดนามก็จะมีแข้งคุณภาพดีมากมาย อยู่ในกลุ่มอายุ 22 ปี โดยเฉพาะทีมในวีลีกและดิวิชั่น 1 ซึ่งนักเตะเหล่านี้แหละจะเป็นทีเด็ดที่สำคัญ บอกเลยเวียดนามจากฟอร์มอาเซียนคัพที่ผ่านมา เวียดนามจะทำมันอีกครั้งด้วยการบุกไปชนะไทย และคว้าแชมป์ซีเกมที่เมืองไทยกลับเวียดนามให้ได้อีกครั้งเน่ อย่างห้าวคุณผู้ชม อย่างห้าว เดี๋ยวรอดู ทีมชาติไทยเราเนี่ยนิชิกยะทำงานอย่างต่อเนื่องนะ ผมชื่นชมการทำงานของทีมชาติไทยยุคนี้คือเราจะไม่มีการเก็บตัวแบบ หน้างานก่อน 2 เดือนแล้วแข่ง แต่เราเนี่ย เตรียมความพร้อมมาเป็นปีแล้วไปแข่งเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าทีมชาติไทยชุดซีเกมที่นิชิกยะเฮดโค้ชญี่ปุ่นคุมเนี่ยน่าติดตาม ซัดเวียดนามซะหน่อยเล่นในบ้านเรานะครับ โดยซีเกมเนี่ยจะเริ่มนะครับวันที่ 7 ถึง 19 ธันวาคม ซึ่งที่เมืองไทยคราวนี้จะมีกรุงเทพชลบุรีสงขลาและก็เชียงใหม่ ในการจัดฟุตบอลน่าติดตามรับชมนะช่วงปลายปีด้วยน่าดูมากทำให้เวียดนามเงียบซะหน่อย แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมมีสัญญาณเตือนฝากไปถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อย คือบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ในกลุ่ม โชปี้คัพใช่ไหม ซึ่งพวกเขายังไม่เข้ารอบนะ ต้องลงเล่นนะสุดท้ายด้วยการเจอกับกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ คือบุรีรัมย์ในโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือนะครับ ถ้าเกิดบุรีรัมย์ชนะเนี่ย เข้ารอบทันทีแบบอัตโนมัติ แต่จะเข้าเป็นที่ 2 ของกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดบุรีรัมย์ไม่ชนะ แล้วไปเสมอหรือแพ้เนี่ย มันต้องลุ้นผลการแข่งขัน แพ้ไม่ได้ถ้าแพ้ตกรอบเลย เพราะว่ากัวลาลัมเปอร์เนี่ยมันลุ้นเข้ารอบโดยตรง เสมอก็ไม่ได้นะในมุมมองผมนะ เพราะว่าอีกหนึ่งทีมที่มันยังลุ้นเข้ารอบได้คือบอร์เนียว และประเด็นครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยบอร์เนียว นัดสุดท้ายเนี่ยมันจะไปเยือนกงอันฮานอย ซึ่งกงอันฮานอยของมาโนโพกิ้งเนี่ยมันเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแล้ว เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ไม่สามารถสะดุดได้เลยต้องชนะอย่างเดียว เพราะถ้าเสมอเนี่ยผมรู้สึกว่า กงอันฮานอยเวียดนามเนี่ยจะการละครแน่นอน อาจจะได้ไม่ว่าเขาแพ้บอร์เนียว และส่งบอร์เนียวเข้ารอบแทน เพราะตอนนี้ กงอันฮานอยและเวียดนามต้องการเป็นแชมป์ระดับสโมสรอาเซียน ถ้าเกิดเขาตัดบุรีรัมย์ได้ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ย มันจะทำให้เส้นทางเขาง่ายขึ้น และผมเชื่อว่าเวียดนามจะทำด้วยสำหรับการที่ถ้าเกิดบุรีรัมย์สะดุดเสมอแล้ว กงอันฮานอยจะแพ้บอร์เนียวคาบ้านมันมีโอกาสออกไปได้ เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ ต้องจัดเต็มนะครับ ต้องชนะโชว์เห็นถึงมาตรฐานระดับเอเชียหน่อย นัดเจอกัวลาลัมเปอร์จัดให้หนัก ชนะแบบไม่ต้องพึ่งใคร ชนะก็คือหมายถึงว่า ถ้าชนะเนี่ยเราไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลย ชนะเข้ารอบเลย อัตโนมัติด้วยการเป็นที่2แล้วค่อยเดี๋ยวไปล้างแค้นกงอันฮานอยก็ได้ ในรอบลึกๆกว่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ บุรีรัมย์ต้องระวังนะครับอย่าสะดุด ชนะเท่านั้นเปิดเกมลุกใส่เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดบุรีรัมย์ไม่ชนะแล้วไม่ไปออกผลเสมอหรือแพ้เนี่ยผมว่าบุรีรัมย์จะไม่ได้ไปต่อในรอบรองของโชปี้ครับเพราะฉะนั้นจัดเต็มเลยครับนัดนั้นไม่ต้อง rotation ใครแล้วส่งให้ครบบิสโซลี่คิสพิมดีออนคูธีรทร จัดให้หนักจัดกัวลาลัมเปอร์ให้หนักเพราะกัวลาลัมเปอร์ก็ไม่ใช่ทีมแข็งแกร่งจากลีกมาเลเซียสักเท่าไหร่นะ แล้วเราก็ไปจัดการเวียดนามหน่อย นะครับไปล้างมือกงอันฮานอยหน่อยเพราะว่าเกมแรกแพ้มาเพราะฉะนั้นระวังเพราะตอนนี้ คุณผู้ชมเวียดนามเขาทำทุกอย่างที่จะล้มไทยและเป็นแชมป์อาเซียนโดยไม่สนเรื่องอะไรครับไม่สนสปิริตไม่สนนู่นนี่นั่นไม่สนคำด่า เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับอ่ะก็รอดูนี่ก็เป็นเรื่องราวของทั้งทีมชาติไทยแล้วก็เรื่องของสโมสรในไทยอย่างบุรีรัมย์แต่ผมรู้สึกว่าบุรีรัมย์จะชนะได้นะ ไม่น่าห่วงหรอกมาตรฐานดีกว่าแต่ก็อย่าประมาทแล้วกัน ดีหน่อยได้เล่นในบ้านนะครับ จากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของสโมสรการท่าเรือกันหน่อยครับคุณผู้ชม อย่างที่ทราบว่าการท่าเรือเนี่ยมีปัญหาคือเรื่องของสนามแพทสเตเดียมใช้ในไทยลีกได้เป็นมนต์ขลังได้แต่พอท่าเรือช่วงหลังได้ไปเล่นฟุตบอล AFC Champions League อยู่บ่อยๆเนี่ยกลับกันแพทสเตเดียมใช้ไม่ได้เพราะว่า ไม่ผ่านมาตรฐานใช่ไหม ล่าสุดมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับ ก็อดีตประธานสโมสรการท่าเรือปัจจุบันเป็นนายกสมาคมฟุตบอลไทย เขาออกมาเปิดเผยเรื่องที่ทำเอาแฟนบอลการท่าเรือเนี่ยฟินเขาบอกว่าตอนนี้การท่าเรือมีแผนจะสร้างสนามฟุตบอลรองรับการจัดการแข่งขันฟุตบอลถ้วยระดับเอเชียให้ได้ มาดามแป้งเขาออกมาพูดเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่เคยพูดไปคลองเตยมีสนามฟุตบอลเป็นสนามที่เล็กไม่มีลู่ เขาได้บอกไว้ว่าแป้งเนี่ยเป็นนายกสมาคมแป้งก็ได้ลาออกเพื่อความสวยงามเพื่อมารยาทแต่ในความเป็นจริงต้องยอมรับว่าทีมการท่าเรือเป็นทีมที่แป้งทำมากว่า10ปีประธานสโมสรคนใหม่ก็เป็นน้องชายซึ่งเขาก็มีการพูดคุยกันว่า ถ้าใช้สนามแพทสเตเดียมที่มีอยู่ก็ไม่สามารถรองรับการแข่งขันฟุตบอลระดับ AFC Champions League ได้ก็มีแผนที่จะทำสนามให้รองรับได้ แต่แผนในอนาคตแป้งคิดว่าต้องคุยกับผู้บริหารการท่าเรือเนื่องจากทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของการท่าเรือแห่งประเทศไทยโดยที่จริงแล้วเนี่ยมีแผนแม่บทการท่าเรือที่ทำไว้และก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้อำนวยการท่าเรือโดยท่านกล่าวว่าสนามกีฬานั้นน่าจะมีความเป็นไปได้ซึ่งอยู่ในส่วนของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มาดามแป้งยอมรับว่ายังไม่ได้แผนผังเต็มแต่เขาบอกว่า ตอนนี้มีพื้นที่ 2,000 ไร่เป็นพื้นที่ใหญ่ เป็นพื้นที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเพราะว่าติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาการจะมีแผนพัฒนาสนามฟุตบอลเนี่ยแล้วเอาสนามฟุตบอลนี้นอกจากเล่นฟุตบอลแล้วเอามาจัดการแสดงจัดคอนเสิร์ตสร้างรายได้คิดว่าอันนี้อยู่ในแผนของผู้บริหารการท่าเรืออยู่แล้ว ก็รอติดตามนะน่าสนใจนะมาดามแป้งพูดออกมาแบบนี้ว่าการท่าเรือก็มีแผนจะสร้างสนามใหม่แต่ประเด็นคือจะสร้างตรงไหนเนี่ย พื้นที่ 2,000 ไร่พื้นที่ใหญ่สวยที่สุดแห่งประเทศไทยเนี่ย โหมันน่าจะมีมูลค่ามหาศาลนะแต่ถ้าเกิดทำได้แล้วติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ มันจะอารมณ์เหมือนสโมสรเจลีกเลยคุณผู้ชมวีวาเลนนางาซากิอย่างเงี้ย สนามติดแม่น้ำหรือหลายๆสนามอ่ะผมอยากให้เกิดขึ้นจริงนะเพราะสนามฟุตบอลมันไม่ใช่แค่เตะบอลนะมันสามารถสร้างหลายๆสิ่งให้เป็นเศรษฐกิจได้ ฝากคือถ้าเกิดท่าเรือเขามีสนามใหม่จริงแล้วมันสนามติดน้ำเนี่ย โหมันจะเป็นการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยลีกได้นะ ก็อยากให้มีนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะอีกนานอันนี้มันเป็นการแค่พูดคุยกันแค่เบื้องต้น แต่อยากให้เกิดขึ้นนะอยากให้ประเทศไทยมีสนามฟุตบอลที่ได้มาตรฐานระดับเอเชียเยอะๆมันจะทำให้วงการฟุตบอลไทยพัฒนาแล้วการไปดูที่สนามบอลน่ะมันจะน่าดูมากขึ้นอ่ะก็รอติดตามแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันอีก 80,000 sub ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ